คืนนี้หน่อยครับว่าแบบจุดประสงค์
งานคืนนี้นะคะก็เป็นงานเรียกว่าเป็นงานประจำปีของนางสาวไทยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นการรวมผ้าไทยของทุกจังหวัดที่มาจัดเป็นแฟชั่นเซ็ตหรือเป็นแฟชั่นโชว์ก็ลองมาดูกันนะคะว่า local สู่เลอค่าเนี่ยในแต่ละจังหวัดจะตัดเย็บออกมาแล้วก็ประยุกต์แบบกันอย่างไรให้ดูสวยงามและทันสมัยค่ะ และนอกเหนือจากแฟชั่นผ้าไทยแล้วเราก็ยังมีงานเต้นรำเดอบูตองด้วยสาวๆทุกคนก็ได้ฝึกซ้อม เดี๋ยวดูนะ โอ้โหปีนี้เลิศมากเต้นรำกันเก่งมาก เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าใครเป็นใครนะคะ
วันนี้คืนนี้แม่จะเต้นด้วยไหมคะวันนี้
เออลูกคะถนอมแม่ไว้เถอะค่ะ <laughs> แค่แม่ไปล่องแพมันไม่กระเดี้ยงจะไป
มีคนอยากรู้ด้วยว่า costume แม่ก็คือ แต่ละชุดของแม่ก็คือเยียวเยียวมาก
แต่ละชุดของแม่คือแม่จะมีเวลาในการตัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
เออ
แล้วก็มีเอ่อลูกสาว ยู ไอ ยู นี่แหละเป็นผู้ดูแล เพราะว่านางก็จะรำคาญมาก อย่างเช่นชุดนี้มาส่งแม่ที่โรงแรมตอนห้าโมงครึ่ง
อ่า
เรียกว่าต้องเป๊ะนะคะ หลวมบ้างครับบ้างไม่เป็นไร เพราะแม่คิดว่าให้นางงามเขาสวยพอแล้ว
อ่าใกล้จะวันประกวดแล้วแม่หนูอยากรู้ว่าคือตอนนี้หลายคนก็อยากรู้ว่าแม่เล็งไว้หรือยังแบบมีแบบแววแววหรือยังคะ
ก็มีดูไว้หลายคนที่ดูเพราะว่าเขามีศักยะศักยภาพที่โดดเด่น แล้วก็เอ่อสวยอะแล้วก็ฉลาดนะคะ แต่น้องๆปีนี้ก็บอกเลยว่าสู้ตายทุกคน
เป็นไทยแท้หรือลูกครึ่ง
อืม ฮะจะบอกว่าไทยแท้หรือหรือลูกครึ่งอะพูดไม่ได้ เพราะว่าคุณต้องดู คุณต้องดู prelim แล้วบอกเลยนะคะว่า prelim ปีนี้มีลูกเล่น
เห็นไหมล่ะ
ถ้าคุณไม่ดู
คือ
prelim คุณไม่ต้องดู final เพราะว่ามันจะไม่มีการต่อเนื่อง มันจะแบบงงงอ่องอ่องต้องดู prelim แล้วเชื่อมต่อไป final เพราะว่าแต่ละจังหวัดเขาก็ถอดหัวใจสู้กันเลยแหละเออ
อย่างอย่างจบอ่าอะไรนะรอบห้องน้ำที่แล้วหนูเห็นแบบกระแสของเชียงใหม่ค่ะการดีมากเลยแม่ยังไงคะแม่มองน้องยังไง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ บางทีสิ่งที่เขาก็ทำดีจริง ๆนะคะ แต่ว่าอย่าลืมค่ะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะสงครามยังไม่จบ
ไม่จบ
อย่าเพิ่งไปนับศพทหาร รอก่อนรอดูก่อนว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะ
อ๋อถ้างั้นน้องๆก็ยังสามารถที่จะตีคะแนนขึ้นมาได้
ใช่ ใช่เลยค่ะ โอ้โหยังยังเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย บางวันคนนี้โดด บางวันคนนี้ drop บางวันคนที่เคย drop กับโดดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่หลังบ้านแล้วเราจะเห็นชัดเจนมาก
อ่าอ่ะแม่พูดถึงน้องเมย่าหน่อยเมื่อวาน
อืม เมย่าจันซันได้มงจากคุณ
ได้มงลูกสาวแม่
ศูนย์ห้าครับ
แม่ คุณพ่อไบรอันตันแล้วนะคะก็
เมย่าเมย่าซันซัน
ดีใจกับเมย่าด้วยนะเมย่าก็เมื่อวานนี้เห็นมีมล็อกมงนะแต่เมเขาไม่ได้ล็อกเขาก็ต้องมีอะไรของเขาแหละ ก็ดีใจค่ะว่าลูกๆบ้าน tpn เนี่ยก็ออกไปสู่ในเวทีต่างๆ หลากหลายเวที แล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนะคะ ก็ดีใจด้วยมากๆ ก็ขอให้เมย่ามีความสุขมากๆ แล้วก็เฮงๆปังๆ สมกับมงกุฎที่ได้รับครองค่ะ
ขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ